สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบเจอกับช่องพี่ใจไทยย้อพารวยอีกแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุป หวยฮานอยของวันที่ ยี่สิบสาม กันนะคะเพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนเราจะไปสรุปผล หวยฮานอยเราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและฝึกสมองเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เราก็จะมาต่อกันเลยนะคะ สำหรับผลงาน ฮานอยวันนี้นะคะฮานอยวันที่ ยี่สิบสาม นะคะเพื่อนๆพี่ใจก็ให้เด่นเจ็ด กับหนึ่งนะคะ เด่นเจ็ดกับหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มจากเฉพาะกิจก่อนนะ เพราะว่าพี่ใจให้เด่นเฉพาะกิจนะคะ เด่นเฉพาะกิจพี่ใจเน้นคือศูนย์กับสามแต่พี่ใจเน้นศูนย์นะคะ มาดูกันว่าเข้าไหม เข้าค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้าเป็นคู่เลยนะศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ มาสองตัวเลยค่ะ มาสองตัวเด่นค่ะสามหกนะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไปดูตัวเด่นนะคะ เราไปดูตัวเด่นกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาดูผลของ ฮานอยพิเศษนะคะ พี่ใจก็ให้เด่นเจ็ดกับหนึ่งเนาะสามนอยเนาะ พี่ใจบอกเลยว่ามาได้มาอีกนะคะ มาตรงๆอีกแล้วค่ะสองตัวล่างสองตัวล่างของพิเศษนะคะ แล้วก็ สามนะคะเพื่อนๆวันนี้ให้เด่นสามทุกนอยนะคะ เด่นรวมใจทุกนอยนะคะให้สามนะคะ เข้าวิ่งสามพิเศษบนนะคะ ต่อไปปกติค่ะสำหรับเด่นพี่ใจก็จะ ให้ปกติ ใช่ไหม ให้ปกตินะคะเพื่อนๆมาดูซิมีอะไรนะคะ สำหรับปกติปกติพี่ใจให้เด่น เจ็ดกับสองนะคะสำหรับรอบฮานอยรัฐบาลนะคะให้เด่นเจ็ดกับสอง มาด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋ามาด้วยกันแต่ไปอยู่ข้างหน้านะไปอยู่ข้างหน้า เท่ากับถ้าเกิดใครวิ่งเจ็ดวิ่งสองก็คือได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆส่วนสามนะคะเพื่อนๆจ๋าสามมาอีกแล้ววันนี้สามไหลดีมากๆเลยนะคะ สามแปดมาเข้านะคะมาเข้า ตัวเด่นทุกนอยนะคะ อันนี้เด่นรวมใจทุกนอยนะคะพี่ใจเขียนไว้ประจำ วันนี้ไหลเลยนะคะเมื่อวานไม่เข้าวันนี้เข้าหมดทุกนอยเลยเนาะ สำหรับปกติก็เด่นเข้านะคะเสร็จแล้ว มาที่ VIP ค่ะเพื่อนๆค่ะมาที่ VIP พี่ใจก็แยกเป็นรอบให้เนาะรอบ VIP ให้เด่นหนึ่งกับหกนะคะเพื่อนๆให้เด่นหนึ่งกับหก เรามาดูก่อนว่าเข้าไหม เข้าตัวรูดค่ะสองหนึ่งนะคะตัวเด่นพี่ใจบอกแล้วนะคะ ถ้าใครวิ่ง วิ่งหรือว่ารูดนะคะก็จะได้ตรงๆนะคะเพื่อนๆมาอีกแล้วนางเอกวันนี้นางเอกของเราสามนะคะเพื่อนๆ เข้าทุกนอยเลยนะคะเริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจสามหกนะคะแล้วก็ พิเศษได้วิ่งข้างบนนะคะเพื่อนๆเข้าวิ่งเนาะ แล้วก็มาสามแปดข้างล่างนะคะถ้ารูดนะคะเพื่อนๆ ถ้าจับรูดนะคะหรือไม่ก็ไปเทียบกับอ่า แอดมินท่านอื่นนะคะเพื่อนๆ สามศูนย์อีกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มา มาด้วยกันกับของอันนี้เลยของที่ให้เด่นเฉพาะกิจนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเราไปต่อกันเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อที่วันที่ยี่สิบสี่กันเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานพี่ใจเมื่อวานพี่ใจก็ให้ ของ วี ไอ พี นะของ ไอ วี ไอ พี กับเฉพาะกิจเนาะเหมือนกันนะที่ให้หกนะลืมดูเนี่ยมันเข้าเนี่ยมันเข้าหกแปดด้วยเนี่ย เมื่อวานนะคะเพื่อนๆ โอเคไปต่อเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรคำนวณรู้สึกจะ พอใช้ได้ใช่ไหมเพื่อนๆเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าเออพี่ใจพอคิดคำนวณได้ไหมพอพอไปได้ไหมคะ รับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะเรามาลุ้นเรามาลุ้นตัวเลขกันเนาะทำแล้วก็สนุกนะ พี่ใจทำแล้วก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆมันได้คิดได้ฝึกนะคะ ของวันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดนะคะเพื่อนๆหกสี่เนาะ ก็ ใจไทยะ พารวยนะคะ พารวยถ้าใครถ้าใครจับ สังเกตได้นะคะจะเข้านะคะเพื่อนๆจะเข้านะ สำหรับเด่นวันนี้นะคะเพื่อนๆ เด่นของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูด ไปกับ นะคะสามนอยนะคะเพื่อนๆสามนอยนะตัวนี้คือสามนอยนะแต่ว่าพี่ใจเริ่มทำงวดแรกพี่ใจจะแยกรอบให้เนาะพี่ใจจะแยก พี่ใจจะแยกรอบเด่นแต่ละรอบให้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ไปจับเอานะคะเป็นรอบนะแต่ถ้าใครชอบเฉพาะกิจพิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะคะ พูดไปเยอะแล้วก็จะให้ เด่นอยู่ที่ หกกับเจ็ดนะคะ วันนี้หกกับเจ็ดนะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ใจเช็คดูแล้ว ถ้ามันผิดพลาดเดี๋ยวพี่ใจก็มามาจะมาแก้ไขคลิปให้อีกพรุ่งนี้เนาะ แต่ว่าเท่าเท่าเท่าที่คิดดูนะจะได้เด่นหกกับเจ็ดนะคะวันนี้หกกับเจ็ด ก็รูดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เมื่อวานเบิ้ลไม่มานะ เอ้ยวันนี้เบิ้ลไม่มานะคะ วันที่ยี่สิบสามเบิ้ลไม่มานะคะ ไม่แน่ ไม่แน่อาจจะมา วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยอาจจะมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เจ็ดนะคะ รูดเจ็ด พี่ใจจะไม่ไม่ค่อยจะเป็นแบบว่า เออเฉพาะเฉพาะเจาะจงให้เนาะ เพราะว่ายังไม่ได้คิด คือคิดคำนวณไว้แล้ว แต่ว่าก็ต้องดูผลงานไปสักสองสามงวดดูว่าที่เราคิดไปน่ะ มันเข้าไหม ถ้ามันเข้าก็จะได้เอามาลงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี ถามมาว่า เออ พี่ทยออ่าเน้นเน้นรอบของพี่ทยอส่วนมากมันออกอันไหน พี่ใจก็เลย ไปลองคิด ไปลองคิดสูตรแต่ละรอบดูนะคะเพื่อนอ่ะ อันนี้หกเก้านะเพื่อนๆนะหกเก้านะคะ ตกไปตัวหนึ่งนะหกเก้าเนาะหกแปดแล้วก็ไปหกเก้าเขียนตกไปนะคะเพื่อนๆ มันก็มีนะ พี่ใจก็มีตารางล็อกนะ ตารางล็อกมันก็เข้าอยู่พี่ใจเทียบดู แต่ว่าเดี๋ยวพี่ใจเอ่อนี่ค่ะ ตารางล็อก ตารางล็อกเขาจะมีเอ่อเด่นตัวไหนแล้วก็มีตัวรองตัวไหนอย่างอย่างสมมติวันนี้ใช่ไหม เด่นหนึ่งก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามก็เข้าที่หนึ่งเห็นไหมคะเพื่อนๆถ้าเจ็ดใช่ไหมถ้าเจ็ดเอ่อวันนี้ไม่มีเจ็ดเนาะถ้าไปตัวที่เด่น ของอันอื่นมันก็มีนะเพื่อนๆมันจะมีในล็อกค่ะ แต่ว่าพี่ใจไม่ได้ลง ถ้าเกิดยังไงก็เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มานะ ทีนี้พี่ใจจะให้อ่าเด่นแต่ละรอบเนาะเอาเด่น เด่นเฉพาะกิจก่อนนะ เพราะว่ามันชอบตัวนี้มันโอเคเลยเพื่อนๆ ถ้าใครชอบวิ่งชอบลุชอบวิ่งนะ แล้วก็ไปไปไปเทียบกับแอดมินท่านอื่นที่เก่งๆ แล้วที่เขาเน้นให้อ่ะเขาล็อกเน้นให้เลยนะสามารถที่จะเอาไปจับคู่กันได้นะคะเพื่อนๆ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะ ของพี่ใจให้สองกับห้านะคะเพื่อนๆ เด่นเฉพาะกิจค่ะอ่าเขียนตกไปเด่นเฉพาะกิจเนาะนะคะ วิ่งรูดได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ คืออันนี้อันนี้คือ เน้นให้แต่ละรอบนะ ต่อไปก็จะเป็นเด่นพิเศษนะคะ อันนี้รอบพิเศษนะ รอบพิเศษก็จะเป็น ศูนย์กับสี่นะคะ ศูนย์กับสี่เนาะ ถ้าจะจับก็จะเป็น ศูนย์สอง ศูนย์สี่ นะคะเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นเด่นของ ปกตินะคะ อาจจะยาวหน่อยนะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นะคะ เพราะว่าจะจะแยกจะแยกให้มันก็เลยดูยาวนิดนึง เด่นปกตินะคะเด่นปกติพี่ใจ ได้ห้ากับสามนะคะลองดูนะคะเพื่อนๆถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะแต่ถ้าดูเพื่อความบันเทิงไว้ลุ้นก็ ลอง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 ดูว่ามันจะเข้าไหมเพราะว่า ตั้งแต่พี่ใจทำมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะเฉพาะกิจนี้ค่อนข้างจะแน่นอน ค่อนข้างจะแน่นอนไม่ค่อยไม่ได้หลุดเลยค่ะเพื่อนๆเด่น VIP นะ วันนี้ก็เข้าหนึ่งใช่ไหม VIP วันนี้พี่ใจให้ศูนย์กับหก แต่เพื่อนๆเทียบดูนะคะเพื่อนๆเอาไปเทียบดูนะว่าตัวเด่นของแต่ละอันเนี่ย เนี่ยมันมันจะจะจะชนกันแล้วจะเข้าอย่างพี่ใจได้เจ็ดกับหนึ่งใช่ไหม เจ็ดกับหนึ่ง และ VIP ก็มีหนึ่งที่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมแล้วก็ พี่ใจให้เด่นสามทุกหน่อยมาตรงกันกับของเฉพาะกิจนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูนะ อันนี้คือเด่น เด่นของ ฮานอยแต่ละรอบนะคะ จะตั้งแต่มีเพื่อนๆดูให้จบนะจะได้เข้าใจเนาะ เด่นเฉพาะกิจนะคะเพื่อนๆเด่นเฉพาะกิจเด่นพิเศษ เด่นปกติแล้วก็เด่น VIP นะแต่ว่าอันนี้คือรวมนะคะเพื่อน อันนี้คือรวมนะคะ สามหน่อยนะคะมัดรวมนะคะ แต่ว่าแยก แยกแต่ละตัวเด่นถ้าเกิดจะใครชอบวิ่งชอบรูดนะคะ แล้วก็เด่นรวมใจนะคะอันนี้เด่นรวมใจเราไม่ลืมกันนะเด่นรวมใจทุกนอยนะคะเพื่อนๆ ทุกนอยนะ วันนี้พี่ใจให้สี่นะคะ ให้เจให้เด่นสี่นะคะชนนะคะชนพิเศษอีกแล้ว เหมือนเมื่อวาน วันวันที่ยี่สิบสามเมื่อวานก็ชน ชนที่สามวันนี้มีชนอีกค่ะเพื่อนๆมีชนสี่นะ มีชนสี่เอาไปจับเอาไปจับเด่นเข้ากับ ทุกรอบก็ได้ค่ะรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกตินะคะ หวยรัฐบาลแล้วก็มีแล้วก็รอบเด่นของ VIP นะคะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะตอนเย็นของวันที่ยี่สิบสี่นะคะว่าผลงานของพี่ใจจะเข้าไหมคะ แล้วก็ไหนวันที่ยี่สิบสามเราเข้าอะไรมั่ง นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ นะเด่นเข้าทั้งสองตัวเลยแล้วก็ ถ้าเกิดรูดนะคะรูดได้ทั้งสองหน่วยเลยเนาะแล้วก็เด่นสามทุกหน่วยก็นี่มีเข้าวิ่งอันนี้ตรงๆเนาะให้เด่น VIP เข้าหนึ่งศูนย์ตรงๆเนาะ แล้วก็ปกติ ปกติให้เจ็ดกับสอง เข้านะเพื่อนๆนะ นี่สองสี่ ใช่ไหมคะถ้ารูดแล้วก็ถ้าวิ่งก็ได้ทั้งสองอันเลยเนาะ ส่วน อันนี้ก็ VIP ให้หนึ่ง เห็นไหมเข้าสองหนึ่งเพื่อนๆถ้ารูดนะคะเพื่อนๆ ถ้ารูดนะเป๊ะเลยเนี่ยมันตรงกันเห็นไหมมันชนกัน อย่างวันนี้มันก็จะชนไหมแต่มันชนกับ ของพิเศษ สีนี่มาชนกับพิเศษนะคะรอบพิเศษ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าพูดไปเยอะแล้วเพื่อนๆจะรำคาญเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทยอพี่ใจยอก็จะสนับ ก็จะพยายามนะคะคัดสรรตัวเลข สวยๆมาให้ดูต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ